สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะ มาทำสุกี้กินกันค่ะ อันนี้น้ำซุป กระดูกเอาโครงไก่มาต้มนะคะ นี่เราก็จะเติมเครื่องปรุงค่ะ ใส่น้ำเดือดแล้วเราใส่ไก่ลงไปแล้วเราก็จะใส่ เครื่องปรุง น้ำซุป เกลือใส่ประมาณ2ช้อนนะคะ ในน้ำซุป แล้วก็จะมีรสดีค่ะ รสดีก็ประมาณช้อนครึ่งค่ะ มีซอสปรุงรสประมาณ 3ช้อนค่ะ ซอสปรุงรส พริกไทย1ช้อนโต๊ะค่ะ พอมันเป็น ฟองเราก็ตักฟองทิ้งนะคะ ตักฟองทิ้งให้หมด น้ำมันจะได้ใส แล้วเราก็ จะมาทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูการทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ นี่เราก็จะมาดูการทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ น้ำจิ้มของเราก็จะมีส่วนผสม มีพริกชี้ฟ้าแดง มีน้ำส้มสายชู พริกชี้ฟ้าก็ประมาณ ขีดหนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำส้มครึ่งถ้วย แล้วก็จะมีน้ำกระเทียมดองครึ่งถ้วยเหมือนกัน แล้วก็มีรากผักชี มีกระเทียม เต้าหู้ยี้ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็มีซอสพริกนะคะ ซอสพริกแล้วก็ งาขาวคั่วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปั่นส่วนผสมรวมกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดู การปั่นเลยค่ะ นี่เราก็จะมาทำการปั่น น้ำจิ้มสุกี้กันเลยค่ะ ก็จะมีพริกแดงประมาณขีดหนึ่งนะคะ มีรากผักชีประมาณ5ต้น มีกระเทียม ประมาณขีดหนึ่งค่ะ เราก็จะมีกระเทียมดองปั่นไปด้วยนะคะ กระเทียมดองประมาณ1หัวค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปั่นเลยนะคะ นี่เราก็จะทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ ไฟมันมืดไปลูก น้ำจิ้ม พริกที่เราปั่นเอาไว้นะคะ นี่เป็นพริกที่เราปั่น
แล้วอะไรต่อ ทำไรแม่
น้ำใส่
น้ำอะไรอะ
ก็จะใส่ น้ำตาลประมาณครึ่งกิโลนะคะ
จะตายละไปละ
น้ำกระเทียมดองประมาณครึ่งถ้วยค่ะ เต้าหู้ยี้ค่ะ ก็น้ำส้มประมาณครึ่งถ้วยค่ะ ก็เกลือประมาณ ช้อนโต๊ะค่ะ1ช้อนโต๊ะ ซอสพริกนี่ เกือบขวดนะคะ ตอนที่เราปั่นพริกเราก็ใส่น้ำไปประมาณครึ่งถ้วยนะคะ เราก็จะเคี่ยวไว้ไฟเบาๆก่อน แล้วก็มีน้ำมันงาประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆไปสัก กลิ่นเผ็ดออกแล้วน้ำมูกไหลเลย เราจะเคี่ยวไฟอ่อนๆไปสัก20 นาที เดี๋ยวพอเริ่มเดือดเริ่มนั้นแล้วเราก็จะใส่ งาขาวคั่วป่นค่ะ น้ำจิ้มของเราก็ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีตอนน้ำเดือดนะคะ พอน้ำจิ้มเราเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่ ซอสปรุงรสไปประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ก็ใส่ รสดีไปประมาณช้อนชาค่ะ เดี๋ยวพอขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ งาขาวคั่วนะคะ งาขาวก็ประมาณถ้วยหนึ่งถ้วยเล็กถ้วยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมัน เริ่มข้นกว่านี้ก่อนค่ะ แล้ว ใส่งาขาวแล้วก็ เสร็จค่ะ ก็ ใส่งาขาวก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ก็ครบหมดทุกอย่างแล้วค่ะเครื่องปรุงของเราอ่อนไปก็นี่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ
เราเคี่ยวไฟ
น้ำก็เริ่มงวดลง เริ่มเหนียวแล้วค่ะ พอเริ่มเหนียวแล้วเราก็ จะใส่งาขาวเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ น้ำจิ้มของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากหรอกค่ะ แล้วเราก็จะมาทำการหมักหมูที่จะทำสุกี้กินนะคะ
ทำกินก็ได้
นี่เราจะมีทั้งหมูทั้งไก่เลยนะคะ ที่เราจะหมัก เราก็ จะใส่ เรามี อันนี้รสดีค่ะ แล้วก็มีรสดีประมาณ1ช้อนชา แล้วก็พริกไทย1ช้อนชา ไข่ไก่1ฟอง แป้งมัน1ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีสับปะรดค่ะ คั้นเอาแต่น้ำนะคะ ให้ได้ประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการหมักหมูหมักไก่เราเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำสับปะรดไปก่อนเลยค่ะ น้ำสับปะรดนี่เรา คั้นเอาแต่น้ำมันนะคะ เราบีบน้ำมัน ใช้ได้ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะที่จะเอามาหมักหมูหมักไก่ค่ะ แต่น้ำเลยค่ะ เราก็เคล้านวดไปเลย ให้เข้าเนื้อหมูเนื้อไก่เลยค่ะ เพราะน้ำสับปะรดนี่มันจะทำให้หมูของเราเนี่ย นุ่มแล้วก็ไม่เหนียวค่ะ แล้วเราก็ใส่ ผงปรุงรส รสดี พริกไทย ซอสปรุงรส มันหอยก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้หมูกับไก่รวมกันก็ประมาณ กิโลกว่าค่ะ เราก็ใส่ไข่ไปด้วยนะคะไข่ ท้ายก็เป็นแป้งมันค่ะ1ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็มานวดให้เข้ากันนะคะ นวดให้เข้ากันแล้วเราก็ จะหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ รับประทานได้เลยค่ะ หมูจะนุ่มไม่เหนียว เคี้ยวง่ายค่ะ สับปะรดไม่ต้องใส่เยอะนะคะคั้นให้ได้1ช้อนโต๊ะก็พอค่ะ ใส่เยอะเดี๋ยวหมูเปื่อยหมดเลย ใส่แค่1ช้อนโต๊ะต่อหมู1กิโล หมักครึ่งชั่วโมงก็ทานได้เลยค่ะ เราจะนวดให้เข้ากันนะคะ นวดแล้วเราก็จะหมักเอาไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเราก็จะ มาทานกันเลยค่ะ สุกี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มก็เสร็จแล้วอันนี้หมูที่เราหมักก็ได้เวลาแล้วค่ะครึ่งชั่วโมงผ่านไป แต่เราจะใช้เส้นโซบะนะคะอร่อยอร่อยกว่าวุ้นเส้นอีกแล้วก็จะมีอันนี้ ปลาหมึกค่ะปลาหมึกกรอบก็จะมีเห็ดนางรมใหญ่ แล้วก็ประเภทผักนะคะแล้วก็แต่น้ำ สุกี้ของเราก็จะมี หอมเจียวกระเทียมเจียวด้วยนะคะเวลาเราตัก แล้วเราราดด้วยกระเทียมเจียวเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ